Honda Jazz ปี สองพันสิบสาม ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวด ห้าพัน บาทตลอดอายุสัญญา พบกับ เอส ยู วี ค่างวดที่ ห้าพัน บาทตลอดอายุสัญญา ไปชมกันเลยค่ะ Honda Jazz ปี สองพันสิบสาม ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวด ห้าพัน บาทตลอดอายุสัญญา เรื่องเงินดาวน์ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัดกับ ตัดกับด้ายแดงนะคะ แล้วก็ เกียร์ออโต้ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ด้านหลังก็กว้างมากๆนะคะ เบาะสามารถพับลงมาได้นะคะ แบบนี้ โอเค พับได้สองฝั่งนะคะ ส่วนด้านพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ก็เดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ นี่ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเกียร์ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สำหรับห้องเครื่องนะคะ เครื่องเดิมๆนะคะ ไม่มีการดัดแปลงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะ สำหรับใครนะคะที่อยากเป็นเจ้าของ Honda Jazz คันนี้นะคะ ก็สามารถโทรมาได้นะคะที่เบอร์ปานะคะ ที่เพจแป๊ะรถบ้านของเรานะคะ ฝากด้วยนะคะ รถดีรถสวยต้องที่เต็นท์แป๊ะรถบ้านเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ